วันนี้นะครับเครื่องซักผ้าที่บ้านเสีย เอ่อยี่ห้อ Samsung ครับฝาบน อัตโนมัตินะครับออโต้ แต่ว่าบอร์ดมันเสีย บอร์ดแพงเกินไปครับชาวนาก็เลย จัดบอร์ดสามร้อยกว่าบาทมาครับบอร์ดบอร์ดแปลง ครับเนี่ยบอร์ดแปลงก็เป็นประมาณนี้ เนี่ย เรียกว่าเป็นบอร์ดบอร์ดเหลือง บอร์ด กล่องสีเหลืองเนาะ เนี่ยแล้วก็ จะประกอบ วันนี้แหละครับ น่าจะโอเคอยู่เนาะ เริ่มตัดต่อแล้ว บอร์ดตัวนี้ครับเสีย ก็ซื้อใหม่ก็ถ้าบอร์ดบอร์ดบอร์ดมันก็เอ่อ พันสามพันสี่ ถึงพันแปด แต่ถ้าบอร์ดบอร์ดแปลง อยู่ที่สามร้อยกว่าบาท ลองดูว่าชาวนาจะ ใส่ได้ไหมทำได้ไหม ก็วงจรมันก็ ไล่ไปเรื่อยๆครับ ไม่ยาก เกินไปไหม ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน ครับผม ต่อดูกลไกมันก่อน ดู ก็ศึกษามาเนาะเราก็ว่า เข้าไฟเอหาหาไฟให้เจอ หาลายหานิวทอนให้เจอก่อนเนาะ แล้วก็หาลายหานิวทอนให้เจอก่อน ก็ คอยติดตาม ก็ประกอบไปเรื่อยๆ ก็ ว่าต้องหาหัวแดงด้วย ต้องหาหัวแดงด้วย มา แบตเตอรี่แบบ เอาให้เป็นขั้นเทพไปเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ป๊าด เพราะว่าเสร็จไปสอง ลองเช็คบอร์ดดูก่อนว่า จะตูมหรือไม่ตูม ลองดูก่อนนะครับ ว่าเช็คระบบไฟว่าจะโอไหม ก่อน ต่อเข้าสอง L L อยู่ด้านนี้นอน สองสอง เปิดเปิด ไมโคร N โอเค อยู่ฝั่งนี้นะ เช็ค L ดูอีกทีแล้วกัน ไปฝั่งไหน สามร้อยไม่แพงนะแต่ว่าก็ไม่ถูกแล้วก็ป้องกันไว้ดีกว่า มันถูกจริงว่า โอเค ไป ตัวบอร์ดตัวแปลงตัว ไอ ซี โอเคครับลอง ลองระบบไฟดูก่อน เป็นดับแรกเนาะ ไปก่อนเลย ก็อ่ะมา ตามขั้นตอนเขาก็บอกว่า นี่บอร์ดมันก็แค่นี้เนาะ ก็เสียบดูก่อน ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เสียบก็เปิดดู โอเค การเปิดใช้งานไฟเข้าปกติเนาะตามขั้นตอนเขาเนาะ ก็ปิดไว้ก่อนนะครับ ไปไล่ไป ทีละขั้นตอนแล้วกัน อ่านี่ครับ ชาวนาก็ ประกอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแค่ลอง เซตระบบดูว่า ลุ้นดูว่ามัน มันไหวไหมเนาะ ก็ยังไม่รู้ครับ มาดูแล้วกันว่าจะโอไหมเนาะ ก็ เดี๋ยว เอาเดี๋ยวออกก่อน เนาะ เสียบปั๊บ เสียบแล้ว เนาะแปลงอันนี้ยังยังไม่ได้ประกอบนะครับลองดูก่อนว่า จะไหวหรือจะไม่ไหวเนาะลองดู โอ้ ไฟมาแล้วเนาะ เอาลองลองใช้เป็น ออโต้ดูแล้วกันก่อนเป็นดับแรกเนาะ ก็กดสตาร์ท ปุ่มมันก็ไม่เยอะประมาณเท่าไหร่ อ่าโอเคครับสตาร์ท น้ำครับน้ำมาแล้วเดินน้ำมาแล้ว น้ำตอนนี้ชาวนา ใช้ ใช้ระบบแบบ ตัดต่อ เปิดฝาก็ ดูได้เนาะ มันจะไม่ตัดเพราะว่าต่อตรงแล้ว ตอนนี้ก็ ลองใช้ระบบออโต้ดูก่อนเพราะเป็น เครื่องซักผ้าออโต้เนาะ Samsung ผมก็ต้อง ลองให้มันซักดูก่อนสักรอบก่อนว่าโอเคหรือเปล่า เนาะก็ เดี๋ยวจะลองใส่เสื้อผ้าไปดู กันว่ามัน จะโอไหม สามร้อยกว่าบาทครับติดตั้งเอง ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ก็พอประมาณอยู่เนาะ พอได้อยู่ ถ้าเซตระบบเสร็จก็ จะแบตเตอรี่เชื่อมอย่างให้เรียบร้อยก็ ใส่ฝาแล้วค่อยมา จัดอีกทีแล้วกันว่ามันโอแค่ไหนครับรุ่นนี้ สามร้อยกว่าบาท ประหยัดตังค์ไปเยอะถ้ามันใช้ได้จริง นะครับ อ่าตอนนี้มันก็ทำงานแล้วครับ น้ำเข้าแล้วก็ทดลองซักดูครับ มีไฟนะครับแต่ว่าไม่มีตัวเลขโชว์เนาะ มันก็สามร้อยกว่าบาท แล้วก็เป็นบอร์ดแปลง น่าจะโออยู่นะครับตอนนี้เริ่มซักแล้ว พอดีตั้งออโต้อยู่ครับช่วงนี้มันก็ทำให้มันทำงาน ของมันให้ปกติก่อนเนาะ รู้สึกว่าจะโอเคเนาะดูไป อ่านี่ก็ ช่วงประกอบนะครับ เนี่ยใส่ ซ็อกเก็ตให้สวยงาม ก็ เรียบร้อยเนาะ ชนะอันนี้ต่อตรงเลย ไม่ต้องผ่าน ผ่านสวิตช์ปิดเปิดอันนี้เราจะได้เปิดดูได้เพราะว่าเครื่องมันเก่าแล้ว ก็ต่อตรงกันเลยธรรมดาตัวนี้มันจะเป็นมันจะไปเข้าใน ตัวสวิตช์ปิดเปิดเปิดฝาปุ๊บมันจะหยุดการทำงาน แต่ว่าอันนี้ ต่อตรงเข้าเลย มันก็ทำงานได้ปกติมันจะ เปิดดูก็ได้ แต่ก่อนเขาออกแบบมาเพื่อ safety เวลาเปิดปั๊บมันก็จะหยุดการทำงาน แต่นี่ชาวนา ดัดแปลงไปเลย ง่ายๆดี นะครับ อยู่ที่การ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ จะถ่ายให้ดูตั้งแต่ตอนแรกยันจบเลยมันก็ นานหน่อย เสร็จแล้วนี่ก็ จัดระเบียบ จัดระเบียบประมาณนี้แหละนี่อันนี้ นี่ก็ มันจะมี กาวสองหน้าไม่ปิดแล้วก็เจาะรู ก็แทนตัวเดิม รู้สึกจะเบี้ยวหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นงาน handmade handmade ให้แต่ใช้งานได้นะโอเคแล้ว สวยงามนี่ พอปิดเสร็จก็ ตรงนี้แหละแล้วก็เก็บล้าง ก๊อกน้ำก็เปิดไว้เลย ก็ โอเคโอ้ลืมเปิดตรงที่เปิดไม่ได้ครับต้องเปิดตัวใหม่อันนี้ตัวเก่ามันเปิดไม่ได้ คือเอาบอร์ดใหม่มาใส่แล้วก็ นี่โอเค ก็โปรแกรม ยังไงสูงต่ำ วางไป ก็ โปรแกรมในการการซักการล้างซักล้าง ซักแช่ก็อยู่ที่นี่ฮะเป็นจะเป็นภาษาอังกฤษ เนี่ยครับจะมี ซักล้างปั่นแล้วก็เนี่ยประมาณนี้ครับ ซักล้างปั่น เป็น อันนี้ก็ จะเป็นรุ่นของเขา S X Y สองพันสอง มาดูว่าจะใช้งานได้กี่ปีหรือกี่เดือนเนาะก็สามร้อยกว่าบาท ลองดูแล้วกัน ครับ